โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับผมนะครับ Evkputda และวันนี้ก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Sword Piece นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนทำในส่วนของผลมังกรนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนเลยนะครับ skill Z นะครับ มันบังคับไปข้างหน้าไม่ได้นะครับ คือต้องอยู่ใกล้ๆบริเวณแล้วนะ จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูไกลๆนะ นี่เลยนะ โอเคนะครับ skill สอง นี่ครับ เป็นในส่วนของพายุนะครับ เอาไปรีวิวที่อื่นก็ได้เว้ย อ่ะก็มาลินก็มาลินมา อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ skill สองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill สามครับ เป็นพายุอีกเช่นเคยนะ แต่ว่าแค่มีพายุสี่อันนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็น skill F นะครับ skill บินนะ ไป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 อาจจะบังคับยากนิดนึงให้ดูหน้ายากนะ นี่นะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย โคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะ อืม จ้ะ เดี๋ยวเราไปสอนทำกันเลยดีกว่าปะ โอเคแล้วครับ ก็อยู่ อยู่เกาะนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาเกาะนี้ก่อนนะ เป็นเกาะในส่วนของเกาะอะไรอ่ะ เกาะบาบูนนะครับ ลิงบาบูนกับเกาะกับตัวมีฮอกนะครับ ให้เราตีลิงบาบูนครับ จนกว่าจะ drop ช็อกโกแลตนะ อ่ะ เรามาดูกันว่า drop ยังนะครับ เฮ้ย กดผิดว่ะ นี่นะครับ เอาท่านผู้ชมเติมช็อกโกแลตก่อนเลยป่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ หมวกเขาหมวกมีหอกนะครับ โอ้ย เกือบตาย ตรงนี้ drop นะ โอเค ก็ให้ท่านผู้ชมมีหมวกกับช็อกโกแลตก่อนนะครับ เสร็จแล้วไงต่อวะ ให้ท่านผู้ชมมาเกาะนี้ครับ เกาะแท่งสี่อันนะ ผมก็จำวิธีทำไม่ค่อยได้นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการหาเนื้อก่อนนะ เนื้อ เนื้อวัวนะครับ ไม่เป็น เป็น มันเป็นเนื้อวัวนะ เท่าที่จำได้ อ่ะ พอท่านผู้ชมมาถึงเกาะนี้เสร็จแล้วใช่ปะ เออ ให้ท่านผู้ชมมาฝั่งนี้นะ ไปแท่นเขียวๆนะ นี่นะ อยู่ฝั่งนี้นะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมมีช็อกโกแลตกับไอ้หมวกที่ผมบอกนะครับ สองอย่างนี้ กด spawn เลยครับ บอสมันก็จะเกิดแล้ว โอ้โห น่าดูเลย จะใช้ในส่วนของไอ้ดาบนี้ตีนะ หุ่นน่าดูเลยแหละ ดาบซีแม่งก็โกงเกิน โอ้โอ้โห เช่นดีครับ โอ้โห ไม่ drop นะ สมมตินะครับ ถ้าท่านผู้ชม drop แล้วใช่ปะ ให้ท่านผู้ชม มาสมมุติว่า drop drop green green ในนี่ครับ มันจะชื่อว่า green green spirit นะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมมาตีในส่วนของ โอเคนะ ผมก็กลับมาใหม่แล้วกับกับการที่ผมได้ green spirit นะ พอท่านผู้ชมได้ green spirit ใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมมาตีในส่วนของตัวนี้นะครับ ให้ drop ในส่วนของ red spirit นะครับ โอ้ย drop ปะวะ ไม่ drop นะ เดี๋ยว ตีตัวนี้จนกว่าจะ drop นะครับ อ้าว สมมุติว่า อ่ะ จบๆไปเลย ใช้คำว่าสมมุติแล้วกันให้ท่านผู้ชมนึกภาพออกมา ไม่ไหวแล้ว เลือดก็ไม่ได้อัพอีก เราตัดไปที่ก่อนนะเลยแล้วกัน โอเคนะ ให้ท่านผู้ชมตีตีตัวนี้จนกว่าจะ drop red spirit นั่นอะ อีกแล้วเหรอ สมมุติว่าท่านผู้ชมได้ในส่วนของ green spirit แล้วก็ red spirit แล้วใช่ปะให้ท่านผู้ชมมาตี อันนี้นะครับ จนกว่าจะ drop blue spirit นะ พอ drop red green แล้วก็ blue spirit ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะ อยู่ข้างๆกัน ให้มาเสกเจ้าทะเลนะครับ นี่นะ เจ้าทะเลก็ใช้ในส่วนของ green spirit blue spirit แล้วก็ red spirit นะ เจ้าทะเลจะเกิดในตรงนี้นะ ก็แนะนำให้ตีระวังระมัดระวังนะ ก็จะมีโอกาส drop เนื้อวัวนะครับไปะเราไปดูเว้ย เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับไปะ โอเคนะนี่นะ วัตถุดิบ ใช้สามหมื่นนะ นี่นะ ใช้สามหมื่น gem นะ นี่ก็คือเกาะวัตถุดิบนะ อยู่ข้างๆเกาะเอาช็อกโกแลตเลยนะ นี่นะครับ อีกทีก็เป็นโค้ดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้สามหมื่นเหมือนกันนะ ไหนวะ นี่นะครับ พอมีครบใช่แล้วปะ ต้องมี gem เยอะมาก นี่ครับ แล้วพอเรามีของครบ ใช้เจ็ดหมื่นห้านะ ซื้อนี่ต้องใช้เนื้อเจ้าทะเลโค้ดแล้วก็วูดนะครับ พอซื้อไปปุ๊บเราก็จะได้ผลมังกรเลยนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย